Who's the clan with the master plan? YG baby, a YG baby.
Let's go. Okay, okay, 내가 졌으니까 오늘 너의 맘을 허락해.
เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆ เพลง Really Like You ของสาวๆ BABYMONSTER ก็กลายเป็นไวรัลในเกาหลี ล่าสุดเจอว่าเพลงเนี่ยไปปรากฏอยู่บนชาร์ตสำหรับเพลงที่กำลังเป็นไวรัลในเกาหลี ทั้งๆที่เพลงนี้ถูกปล่อยออกมานานถึง 1 ปี เรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะมันเริ่มต้นขึ้นที่โพสต์นี้เลย คือ account นี้เนี่ยเขาก็ได้เอาคลิปการแสดงส่วนหนึ่งนะคะของเพลง Really Like You มาลงใน X หรือว่า Twitter ซึ่งก็เป็นการแสดงในแฟนคอนเสิร์ตที่ถูกจัดขึ้นในญี่ปุ่น ซึ่งเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาชอบท่อนนี้นะคะที่เป็นท่อนแรปเนาะของอาซาอายอนแล้วก็รุกะมากๆเลย แล้วก็มีการพิมพ์เนื้อเพลงในท่อนนี้เอาไว้ด้วย ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยร้องว่า โอเค โอเค ฉันยอมแพ้แล้ว วันนี้ฉันยกหัวใจให้เธอเลยนะ โอเค โอเค ดาวขึ้นมาบนฟ้าแล้ว มาจับมือแล้วหลับตาอธิษฐานกันเถอะ โอเค โอเค พอพวกเราคุยกัน ก็มีแต่ฟองคำพูดลอยอยู่เต็มไปหมด ก็ไม่รู้นะคะว่าด้วยเหตุผลอันใดที่ทำให้ชาวเกาหลี อยู่ๆก็มาสะดุดกับคลิปคลิปนี้ แล้วก็กลายเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยมียอดรีนะคะมากถึง 10,000 รีทวีตแล้วก็มียอดไลค์นะ 30,000 ไลค์แถมยังมีคนดูคลิปนี้มากถึง 2 ล้านวิวเข้าไปแล้ว แล้วเจ้าของแอคนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงแค่นี้นะคะ เขามีการลง part อื่นแล้วก็มีการแคปตัวเพลง MV เพลงเนี่ยมาลงใน X ของเขาเพิ่มเติมด้วย ซึ่งก็ mass อีกเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ที่เกาหลีเนี่ยเพลง Really Like You กำลังเป็นกระแสเป็นไวรัล ชาวเกาหลีเนี่ยกำลังพูดถึงเพลงนี้นะคะกันเยอะมากๆ จน account ที่เขาอัปเดตข่าวของ K-pop Idol เนี่ยเขาก็ไปสะดุดตานะคะ แล้วก็รับรู้มานะว่าเพลง Really Like You เนี่ยกำลังเป็นไวรัลในเกาหลีตอนนี้ และก็กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ การที่บอกว่าเพลงนี้กำลังได้รับความสนใจเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่คาดเดาขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่าล่าสุดก็มีการอัปเดตเนาะว่าเพลง Really Like You มียอดผู้ฟังใน Spotify มากเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนอกจากนี้เนี่ยเพลง Really Like You ก็ยังได้เดบิวต์อันดับที่ 56 บนชาร์ต Shazam ประจำวันของประเทศเกาหลีใต้ และนอกจากนี้ก็ยังได้เดบิวต์เป็นอันดับที่ 9 ในชาร์ตเพลงที่กำลังเป็นไวรัลในเกาหลีใต้อีกด้วย ซึ่งแอป Shazam เนี่ยบางคนอาจจะคุ้นหรืออาจจะไม่คุ้นชินนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แอปฟังเพลง แต่เป็นแอปที่ใช้ค้นหาเพลง อย่างเช่นเราไปนั่งอยู่ในคาเฟ่แล้วได้ยินเพลงเพลงหนึ่งแล้วชอบมากๆ เราก็จะเปิดแอป Shazam ขึ้นมาแล้วก็กดให้แอปเนี่ยฟังเพลง แล้วก็ค้นหาให้เราว่าเพลงนี้คืออะไร แล้วก็จะมีลิงก์ไปที่ Apple Music เพลงนี้ด้วย ก็จะทำให้มียอดผู้ฟังเพิ่มมากขึ้น โดยการที่เพลง Really Like You กำลังเป็นไวรัลในเกาหลีตอนนี้เนี่ย ก็ทำให้พวกเราชาวไทยนะคะ แล้วก็อินเตอร์เนี่ยก็งงเหมือนกัน ว่าทำไมชาวเกาหลีเนี่ยถึงเพิ่งมาฮิต ถึงเพิ่งมาชอบเพลงนี้เอาตอนนี้ เพราะว่าเพลง Really Like You เนี่ยมันอยู่ในอัลบั้ม Drip ที่ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2024 เกิน 1 ปีเข้าไปแล้ว ก็ไม่รู้นะคะว่าด้วยความที่เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มไม่ใช่เพลงไตเติลแถมเพลงในอัลบั้มนี้เนี่ยก็มีมากถึง 9 เพลง ก็เลยอาจจะทำให้ชาวเกาหลีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ไปเตะตาเพลงนี้ และใช้เวลายาวนานถึง 1 ปี ในการที่จะค้นพบเพลงนี้นั่นเอง ไหนๆชาวเกาหลีนะคะเขาก็ได้ค้นพบเพลงนี้กันแล้วเนาะไหนลองไปอ่านความคิดเห็นของเขากันหน่อยดีกว่า ว่าชาวเกาหลีเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเพลง Really Like You เพลงนี้ให้ feel เหมือนเพลงในอัลบั้มของ YG จริงๆ โคตรดีเลย ท่อนแรปตอน intro เพลงนี้ให้ feel ดีมากๆ เพลงนี้ดีมากให้ความรู้สึกเพลงในอัลบั้มของ YG อย่างแท้จริง ฉันชอบเสียงของคุณรุกะมากๆเลย ไม่ได้พูดเล่นนะ ท่อนนี้เนี่ยน่าจะติด top 3 ท่อนร้องของเกิร์ลกรุ๊ปได้เลยนะ ขอเพลงนี้แสดงใน SBS กาโยแดจอนด้วยค่ะ จริงเลย เนื้อเพลงท่อนนี้เหมือน Dynamic Duo วงฮิปฮอปเลย คือลายดีงาม แต่เต็มไปด้วยความเป็นผู้ชาย จนไม่ค่อยอยากจะฟังเท่าไหร่ แต่ BABYMONSTER นำมาทำใหม่ด้วยความเป็นผู้หญิง แบบจัดเต็มก็เลยทำให้ฟังได้ไม่เบื่อเลย ดีมาก เป็นท่อนที่ดีที่สุดของปีที่แล้วและปีนี้เลย ฉันทำเพลงนี้ทั้งวันตั้งแต่ปีที่แล้ว ท่อนนี้ดีจริงๆ ได้โปรด มีใครอยากฟังเพลงรักโรแมนติกที่ร้องโดยสุดยอดสาวสวยบ้างไหม น่าประหลาดใจที่เพลงนี้เพิ่งจะมาได้รับความสนใจเอาตอนนี้ ทั้งที่มันสวยงามมาตั้งแต่ MV ออกมาแล้ว รุกะคือเมนของฉันใน BABYMONSTER ตลอดไป ชอบมาก โห จะบ้าตาย โอ้โห เวอร์ชั่น band นี้โคตรดีเลย เป็นเพลงโปรดที่สุดในบรรดาเพลงของ BABYMONSTER ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เพลงนี้เนี่ยมันดูไร้เดียงสาและดีมากๆเลย ฉันชอบอะไรที่ดูไร้เดียงสาและมีความเป็นเด็ก เพราะว่าความไร้เดียงสาเนี่ยมันคือการแสดงความจริงใจแบบตรงไปตรงมาเลยใช่ไหมล่ะ ได้โปรดเธอ YG ให้ BABYMONSTER ได้ร้องเพลงนี้และเพลง Wild ด้วยนะคะ จะดีเลยถ้าทำดนตรีออกมาในแบบบรรยากาศของคริสต์มาส อยากให้ BABYMONSTER โด่งดังในวงกว้างกว่านี้ ให้โชว์สไตล์ของ YG ออกมาให้มากกว่านี้อีกหน่อย ฉันชอบเพลงนี้เหมือนกัน กับเพลง Love in My Heart ดีมาก ได้โปรดไปลองฟังเพลง Love in My Heart สักครั้งเถอะนะ รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเพลงในยุค 2020 เลย แต่เหมือนเพลงที่อยู่ในช่วงยุคปลายปี 2000 ถึง 2010 ดีมากๆ ชอบจริงๆที่เพลงมันให้ความรู้สึกถึงยุคเก่าๆ ไปฟังเพลง Love in My Heart ด้วยนะคะ ฟังในคอนเสิร์ตแล้วตื้นตันจนแทบจะร้องไห้ออกมาเลย เพลงนี้แหละคือเพลงแรกที่ฉันกดหัวใจ หลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ Spotify ใช่เลย ชอบที่เพลงมันให้ feel เหมือนเพลงในอัลบั้ม YG ในยุคเก่าๆ อย่างเต็มที่เลย ชอบที่เรื่องราวความรักถูกถ่ายทอดออกมาในเนื้อเพลงที่มันไร้เดียงสาและชวนให้ใจเต้น กลิ่นอายฤดูหนาวในเพลงนี้มันบ้าไปแล้ว เพลงนี้กับ Love in My Heart คือเพลงชั้นยอดเลยล่ะ เพลงนี้คือเพลงที่ฉันฟังบ่อยที่สุดในปีนี้ แต่มันก็เป็นเพลงที่ชั้นยอดจริงๆนั่นแหละ ฉันฟังเพลงนี้บ่อยมากจริงๆ เพลงนี้อยู่ใน playlist ตอนที่ฉันทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อ ทำให้ทุกครั้งที่ได้ยินจะเกิดอาการ PTSD ขึ้นมา แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเพลงนี้หรอก เพลงนี้อ่ะดีจริงๆ YG ทำเพลงแบบนี้ออกมาอีกเยอะๆหน่อย ตอนแรกอายอนเหมือนคิมจีวอนเลย ท่อนแรปของรุกะในเพลง Really Like You เหมือนเพลงของ Winner เลยอ่ะ ฉันชอบเพลงนี้มากๆเหมือนกัน จริงเลย เพลงนี้ feel YG มาก เพลงนี้ดีมากๆเลย เข้ากับบรรยากาศฤดูหนาวแบบสุดๆ อยากให้โปรโมทมากกว่านี้จัง คอมเมนต์ก็มีประมาณนี้นะคะ เพลง Really Like You มี MV ด้วยนะ ก็มียอดวิว 100 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็อยากจะให้ทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะคะ เพลงในอัลบั้มของ BABYMONSTER ดีทุกเพลง แล้วก็สนุกทุกแนวเลย รับรองว่าคุณจะเจอเพลงโปรดของตัวเอง ที่อยู่ในอัลบั้มของ BABYMONSTER เพลงใดเพลงหนึ่งอย่างแน่นอน
Boy, I like you, really, really like you.
Who's the clan with the master plan? A YG baby, a YG baby.